สวัสดีครับตอนนี้คิดว่าความสนใจส่วนมากจะไปอยู่ที่อิสราเอลว่าจะโจมตีอิหร่านอย่างไรมากกว่าจะมาสนใจว่าฮามาสจะมีผู้นำคนใหม่เป็นใครณทีนี้ฮามาสเอาใครมาเป็นผู้นำก็ได้มันไม่ได้สำคัญอะไรมากมายนักเช่นเดียวกับฮิซบอลเลาะห์แม้หลายคนจะวิเคราะห์ว่าจะมีการยกระดับการโจมตีเพิ่มขึ้นจากบรรดากองกำลังทั้งฮามาสและก็ฮิซบอลเลาะห์แต่ว่าศักยภาพก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับอิสราเอลมากมายนักถึงขั้นที่อิสราเอลต้องพบกับความยากลำบากขนาดนั้นให้เราดูภาพกาซากับเลบานอนที่ถูกโจมตีเสียหายยับแต่ว่ายังไม่ได้ล่มระบบยังอยู่ถามว่ากองกำลังจะทำแบบนั้นกับอิสราเอลได้ไหมมันก็คงทำไม่ได้ล่าสุดมีการส่งโดรนเข้ามาโจมตีบ้านพักของเนทันยาฮูเป็นบ้านพักตากอากาศอยู่นอกเมืองและเนทันยาฮูไม่ได้พักอยู่ที่นั่นแต่ว่ากองเชียร์ก็พากันดีใจว่าฮิซบอลเลาะห์เก่งสามารถโจมตีบ้านพักนายกของอิสราเอลได้แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก ถามว่าฮิซบอลเลาะห์ตั้งใจจัดการเนทันยาฮูหรือไม่ก็คงไม่เพราะคงรู้ว่าสถานการณ์แบบนี้เนทันยาฮูคงไม่มาบ้านพักตากอากาศนอกเมืองและใช้โดรนเล็กเป็นการก่อกวนโจมตีเป็นเชิงสัญลักษณ์มากกว่าว่าฮิซบอลเลาะห์ก็สามารถทำได้โดรนที่ใช้เป็นโดรนขนาดเล็กอิหร่านรีบออกมาอ้างว่าเป็นฝีมือของฮิซบอลเลาะห์ที่อิหร่านสนับสนุนเอาจริงก็มีข้อสงสัยนะครับว่าฮิซบอลเลาะห์รู้ได้อย่างไรว่านั่นคือบ้านของเนทันยาฮูอาจจะมีข่าวกรองแต่ถ้ามีข่าวกรองก็น่าจะรู้ว่าเนทันยาฮูไม่อยู่ที่นั่นจะโจมตีทำไมเรื่องนี้ก็มีข้อสงสัยนะครับอาจจะไม่ใช่ฮิซบอลเลาะห์ก็เป็นไปได้ ถามต่อว่าความปลอดภัยของเนทันยาฮูเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่มีอะไรน่ากังวลถูกอารักขาภายใต้สภาวะสงครามอยู่แล้วไม่ถึงขั้นเนทันยาฮูจะมากลุ้มอกกลุ้มใจอะไรขนาดนั้นมันเป็นแค่บ้านพักตากอากาศที่ไม่ใช่บ้านพักอาศัยอยู่แล้วแน่นอนว่าเข้าทางอิสราเอลออกมา action ตอบโต้และผู้ชมต้องพิจารณาภาพบ้านของเนทันยาฮูมีการตัดต่อมากมายให้ดูน่าสนใจความจริงเสียหายเล็กน้อยเท่านั้นแอดมินมองข้ามช็อตไปที่อิหร่านแล้วว่าอิสราเอลจะเอาอย่างไร วันก่อนมีข่าวว่าอิสราเอลเลือกเป้าหมายในการโจมตีแล้วและบอกสหรัฐว่าจะไม่โจมตีโครงการนิวเคลียร์กับคลังน้ำมันของอิหร่านตามที่สหรัฐร้องขอก็มีการวิเคราะห์กันว่าอิสราเอลจะโจมตีด้วยวิธีใดแอดมินรวมถึงคนส่วนมากวิเคราะห์ว่าใช้เครื่องบินอยู่แล้วแต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องพิสัยการบินและประเทศอาหรับไม่อนุญาตใช้สนามบินและก็น่านฟ้าอิสราเอลจะทำอย่างไรเครื่องบินของอิสราเอลไปถึงอิหร่านอยู่แล้วแต่ว่าวิธีการจะซับซ้อนมากขึ้นหลายคนนึกภาพไม่ออกอยู่ๆก็มีเอกสารลับหลุดออกมานะครับ อธิบายก่อนว่าเอกสารดังกล่าวเป็นของหน่วยงานข่าวกรองหน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐที่ไปจับตาดูความเคลื่อนไหวของอิสราเอลว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างแล้วรายงานให้กับพันธมิตรที่เรียกว่า Five Eyes ก็คือการแบ่งปันข่าวกรองกับอังกฤษแคนาดานิวซีแลนด์ออสเตรเลียตะวันตกมีกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวขนาดนั้นมีเพื่อนแบบเพื่อนรู้จักเพื่อนบ้านเพื่อนสนิทแยกกันออกไปและดูกลุ่ม Five Eyes นี่คือสนิทสุดกับสหรัฐแล้ว พอข่าวกรองของสหรัฐใช้ภาพถ่ายทางอากาศสอดแนมอิสราเอลและรายงานส่งเอกสารให้เพื่อนเอกสารก็หลุดให้เข้าใจตรงนี้ไม่ใช่แผนการที่อิสราเอลแจ้งให้ทราบมันเป็นการสอดแนมของสหรัฐตอนนี้ก็มีการสอบสวนว่าหลุดจากใครและดูเหมือนเป็นเอกสารจริงด้วยมันเป็นเอกสารลับเอาจริงๆนะครับการเมืองโลกมันซับซ้อนหลายชั้นต้องพิจารณาหลุดจริงหรือว่าตั้งใจหลุดเราก็ไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆอิหร่านผวาหนักทำกันถึงขนาดนั้นปากอิหร่านไม่กลัวอยู่แล้วแต่ว่าดูสภาพความเป็นจริงวิ่งรอบขอเจรจา แล้วเอกสารที่หลุดออกมาเป็นอย่างไรเป็นความลับขนาดไหนเสียหายต่อแผนการของอิสราเอลหรือไม่เราลองไปดูกันนะครับหัวข้อของเอกสารคือความลับสุดยอดเรื่องกองทัพอากาศอิสราเอลยังคงเตรียมการโจมตีอิหร่านและการจัดการฝึกซ้อมปฏิบัติการกองกำลังพลขนาดใหญ่ระหว่างวันที่ 15-16 ตุลาคม 2024 ก็คือสหรัฐไปแอบดูอิสราเอลซ้อมแล้วก็เขียนรายงานผู้บังคับบัญชาเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นการรายงานสรุปสิ่งที่เห็นมาต่อสหรัฐและก็กลุ่ม Five Eyes เป็นการวิเคราะห์จากภาพถ่ายทางอากาศบอกว่ากองทัพอากาศของอิสราเอลดำเนินการซ้อมกับ ALBM ก็คือ Air Launched Ballistic Missile แปลว่าขีปนาวุธพิสัยไกลที่ปล่อยจากอากาศและอิสราเอลมีการฝึกการใช้ UAV หรือว่าโดรนประโยคนี้สรุปได้ว่าอิสราเอลกำลังเตรียมการใช้ ALBM 16 ลูกของ Golden Horizon ไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อของขีปนาวุธหรือว่าเป็นชื่อของบริษัทผู้ผลิตและอย่างน้อยอีก 40 ลูกเป็นของ IS-02 เป็นการสังเกตมาตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคมเป็นการเอาไปติดเครื่องบินและก็ซ้อมบินโดยใช้ F15I 6 ลำในรายงานบอกว่าไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเป็นขีปนาวุธอะไรกันแน่ใน2ตัวนี้ไม่แน่ชัดนะครับแต่ว่าเห็นคนมามากมายมาที่สนามบินในวันที่ 16 ตุลาคมอันนี้คือสิ่งที่รายงานข้อแรก ก็อนุมานได้ว่าหรือว่าจินตนาการได้ว่าอิสราเอลกำลังเตรียมซ้อมใช้ ALBM โดยใช้ F15I แบกไปปล่อยใส่อิหร่านอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ALBM เป็นขีปนาวุธลูกใหญ่ปล่อยจากนอกระยะโจมตีภาคพื้นเหมือนกับ ATAC แต่ว่าเป็นการปล่อยจากเครื่องบินสกัดยากสิ่งที่น่าสนใจคือใช้ F15I ปกติใช้ F16I ส่วน F35I บรรทุกไม่ได้ใหญ่เกินไปเข้าช่องเก็บอาวุธไม่ได้ อย่างที่2ที่รายงานคืออิสราเอลซ้อมใช้ ASM เป็นขีปนาวุธอากาศสู่พื้นในวันที่ 15-16 ตุลาคมมีการขนเข้าขนออกและอิสราเอลมีการบินโดรนด้วยว่าแบบนั้นอย่างที่3รายงานว่าอิสราเอลมีการซ้อมเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศและก็ซ้อมกู้ภัยด้วยเครื่องบินจำนวนมากมีเครื่องบินเติมน้ำมัน KC-707 อย่างน้อย3ลำเครื่องบินเตือนภัย1ลำลักษณะคล้ายกับที่อิสราเอลบินไปโจมตีฮูตีในวันที่ 29 กันยายนนี่คือย่อข้อความจากเอกสารลับเอาตรงๆมันก็ไม่ได้ลับขนาดนั้นไม่ได้เสียหายอะไรต่อแผนการของอิสราเอลถ้าจะบอกว่าแผนลับรั่วมันก็ไม่เชิงนะครับมันเป็นการซ้อมทดสอบระบบไม่ใช่ final ในขั้นตอนสุดท้าย ถ้าใครติดตามอิสราเอลจะรู้ว่าก่อนปฏิบัติการจะมีการซ้อมแบบจริงจังหลายรูปแบบถึงขั้นเสียนักบินไปมากมายแล้วมาเลือกเอารูปแบบที่ดีที่สุดเอาไปโจมตีแน่นอนว่าจากรายงานหลายคนสรุปไปเลยว่าอิสราเอลจะใช้ F-15I แบก ALBM ไปโจมตีอิหร่านโดยการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศถ้าไม่เป็น ALBM ก็จะเป็น ASM แบบธรรมดามีบางคนวิเคราะห์ไปไกลว่าขีปนาวุธ ALBM มันสามารถติดหัวรบร้ายแรงได้อิสราเอลเตรียมใช้หัวรบร้ายแรงกับอิหร่านจริงๆมันยังไปไม่ถึงขั้นนั้นมันเป็นการตอบโต้เพื่อเอาคืนของอิสราเอลให้รู้ว่าอิสราเอลสามารถโจมตีถึงอิหร่านได้ไม่ได้มุ่งทำสงครามแบบเด็ดขาดใจเย็นๆก่อนนะครับสหรัฐห้ามอยู่จะไปสงครามใหญ่อย่างเดียวไม่ได้ ถ้าอิสราเอลจะโจมตีแบบเด็ดขาดไม่มาคิดมากแบบนี้ตอนนี้มันยากคือจะโจมตีอย่างไรให้ไม่หนักมือเกินไปสมควรแก่เหตุเพราะว่าโจมตีโครงการนิวเคลียร์ไม่ได้โรงกลั่นน้ำมันก็ไม่ได้โจมตีพลเรือนก็ไม่ได้โจมตีได้แค่ฐานทัพและฐานทัพอิหร่านก็ไม่ได้ใหญ่มากนักไม่ได้มีมูลค่าสูงอะไรมันไม่คุ้มค่าน้ำมันเครื่องบินกติกาคือโจมตีแหล่งที่มาของภัยคุกคามก็คือฐานจรวดฐานขีปนาวุธแต่ของอิหร่านมันเป็นแบบเคลื่อนที่ถ้าเป็นแอดมินนะครับจะโจมตีกองทัพเรือของอิหร่านจมเรือให้หมดมันคุ้มค่าที่สุดแล้ว แต่ยังไม่สรุปว่าอิสราเอลจะใช้ F-15I แบก ALBM ไปโจมตีอิหร่านมันเป็นแค่การคล้ายๆการซ้อมใช้งานเท่านั้นการลงสนามจริงว่ากันอีกทีจะอะไรยังไงก็แล้วแต่อิหร่านผวาหนักอยู่แล้วยิ่งเอกสารหลุดออกมายิ่งผวามันเหมือนสงครามจิตวิทยาระแวงไปหมดอิหร่านคงคิดว่ามาโจมตีไปจะได้จบๆอยู่แบบนี้มันกินไม่ได้นอนไม่หลับรู้ไหม